ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทรงทราบฝ่าละอองพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์อังคณาบุญยืด ขอพระราชทานพระราชานุญาต เบิกผู้สำเร็จการศึกษาเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร คณะวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เนติพลนารี ณัฐพลลาดพิลา ชินดนัยบุปผาทาเต ธนพรแสนสุภา ปฏิพัฒน์สัทธิวัน ออนทิมาพันคูณ พลอยนันทพิสิทธิ์ จุธามาศประกอบดี ณัฐกฤตเกษมสุข นันทนามนคาถา สุภัตราอินทรบุญญา อันนบจบปาน คันชิตระแหง จิตรีแสวงวง ณัฐสรอุทธิศิลป์ สศิราพรศรีไม้ นพกรผ่องสนาม มีนตราขวาไทย นยศเลิศสุคน วิทยาศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง ทิพากรฟีสันเทีย วราพรทวีสิน อารยาหามคำฮัก อารีรัตน์หมู่สูงเนิน ภัทริยาคลังแสง สุธิดางอกทรัพย์ ชินภัทรงอกเลิศอุดมโชค ลักษิกามหิพันธ์ สุธาสินีรัตโน สุรสวดีสารสเวก กัญญารัตน์พรหมสุข ณัฐวราสุนา นันวราพรอังสุรังศรีพันธ์ จิราพรวรคำ ธนพลทายโยธี พิชิตชัยมุริจันทร์ นนทวัฒน์มีสำราญ จริยาล่าซิว รัชนีกรคำแพงตา พงศกรทวีทรัพย์ เมเขมิกาวันนาการ ณภัสสรปัญญายุทธศักดิ์ พิชยากรสร้างช้าง พนิดาเทพวัฒน์ ดวงฤทัยยาพุทธา กาญจนพัฒน์จงเทพ ชนกวีนบุญรวม วลัยลักษณ์คำหอม ชงกฎแสนอุบล อนัญญาสิริโพไค อภิสิทธิ์พิชิตพร กรวิทย์ทรังสี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สุภานิชสุวรรณราช กนกพรพันธนา กนกรดาแก้วชัย กนกวันแก่นโพ กนกวันโคตรบรรเทา กนิษฐาชัยเดช กมลธรดามหาด กมลพันธ์ขันสำริด กมลรัตน์เสน่ห์วงศ์ กฤษณาวรรณศรี กิติยาพลเยี่ยม กฤติยาภักมี กิติยากรสารจันทร์ กวิดาเอื้อวิจิตรอรุณ กสิเดชแก้วกา กสินทุอรชบางาม กัญญาณัฐพดุงจิต กัญญาวีอุดม กัลยาณีพรหมดาว กัสมาขิสาลัง การดนัยมณีวงศ์ กิ่งการโวหาร กิติพัฒน์วังหอม กิติพงษ์เชื้อหลง กิติพงษ์เสาทอง กิติบดีนิธิเดชวิสิทธิ์ กุศรินเขตกลาง กุสุมานผ่องแผ้ว กุศลาธมพัฒน์ ขวัญฤดีมาศขมุต ขวัญฤทัยแสนคำ ขวัญสุดาคำควร เขตสินสิทธิ์ เขมิภาปิติมน คณาทิพย์แก้วก่า ครองขวัญชาวชุมนุม จตุพงศ์สิทธิ์สุธีชนะนนท์ จันทิมาชวนชุมกัน จารุกรสุขพิมาย จินดาภาโวหารบัณฑิต จินดารัตน์หานอาสา จิรพัฒน์คำอดุล จิราพรมีเงิน จิราพรคำยอด จิราภาสังลาย จิรายุทธตุ่นลำ จิริยาพรจันทมาศ จิราพรบุตรด้วง จุจุธาทิพย์ธรรมธมาศ จุธารัตน์นิตยรัตน์ เจตนรินทร์ขวัญปาก เจนจิราพิมพา เจนิตาโกสันวิทย์ ชยานนท์ฤทธาภัย ชนกพรธรรมสูตร ชยพลโพสี ชรัญญานุสนธรา
ชนทิชาภูละคร ชลิตาแก้วบุญเรือง ชวันรักษ์อึ้งตระกูล ชัญญาสถิตพิพัฒน์ ชัยธวัฒน์กุลบุตร ชิดชนกลาวัน ชุติการกุลจิตติศาสตร์ โชคชัยอินแก้ว ถาปณีดาน้อย ทิติพรคำลุน ทิติมาพรคำมนาถ ณภัสสรเกรัม ณัฐการอิ่มจำลอง ณัชนนท์ศรีชุบร่วง ณัฐชัยวัยเวท ณัชชานนท์ค้ามีผล ณัฐนิชามิตรสันเทีย ณัฐนภัชนกนุวงศรี ณัฐนิชาพรลีพฤษ ณัฐพันธ์เกลี้ยงชน ณัฐวุฒิประทุมวัน ณัฐวุฒิหอมชื่น นิชการศรีวัฒนา ดรุณรัตน์ราชแข็ง ดารารัศมีสุปิไรธร ตรงสอนแว่นทิพย์ ทัดทองโคตรภูงา ทานตะวันมโนรี ทินกรแกลงกระโทก ธนกิจวัฒนจันยา ธนกฤษหินทอง ธนนนท์ศรีหาบัว ธนพัฒน์แสงความสว่าง ธนวัฒน์แก้วพวน ธนัทนันดอกดวง ธนัทพรผาดไทยสงฆ์ ธนาพัฒน์แก้วไกรสอน ธนิตาสิงห์จันทึก ธันรดารอดจันพเนา ธันวรัตน์กองจันทร์ ธันวรัตน์หลาบหนองแสง ธัญญาการพวงมาลัย ทิติวุฒิชูเสน ทิติศักดิ์ภูผิวขาว ทิมาพรรอดจินดา ธีรการพงศพัง ทีจุธานิสภา ธีรพงษ์ภูคองนาค ธีรพัฒน์สวัสดิเดช นนนนปวิทย์ระวีจิรโรจน์ นภัสสรนินคำ นภัสสรมิ่งขวัญ นภาทิพย์พันงาม นภาพรปกพันธ์ นริศราสมปัญญา ณัฐพงษ์วงก่อ นันทวุฒิบัวชาบาน นันทิยาตาบุตรดา นารินแสงพระจันทร์ น้ำทิพย์จังพล นิตยาแก้วอุดร นิรชาสิงหะ นิสาชารี บงกฎกาติบ บุญเจริญสุภคำ บุญญารัตน์เลิศบัวบาน ปัทวีรักษัตริย์ ปนัดดาศรีกระแจะ ปนัดดาเหลาเกต ประภัสวรรณจันทร์สมุทร ปรมัตถ์มากเจริญ ประดิษฐ์ศิลป์แพงแซง ประทุมวันสัตถาผล ปรารถนาชุมทอง ปรินดาศรีโสภา ปริศนาอองโนนยาง ปวีนาตรีทศ ปวีทิชาอุปถัมภ์ ปัณณทัศน์น้อยศรี ปัทมวันจำปาวัตตะ ปณิสราทองสว่าง ปณิสรารัตนชัยวัฒน์ ปาลพัฒน์อินโต ปิยธิดาสงวนนาม ปิยธิดาหานอาวุธ ปิยฉัตรโพสี ปิยธิดาบุรกร ปิยธิดาพราวศรี พานิชชัยประทุม พงศกรกันแตง พรทิพรธิดาพระศรี พรณภารัตนศรีหา พรไพลินจันจิต พันออนชัยโท พฤทธิชัยเนื้อศรี พลวีนาคบาง พวงเพชรแก้วดวง พัชริตาเพ็งคำศรี พัชรินรัตน์อารมณ์สวะ พัชรีคิดอ่าน พัดเกียรติมลาขัน พันธภาพบุญนาดี พัสกรปัดศรี พิชิชัยบัวศรี พิมพ์สิริบัวหมบุรา พิษณุวัฒน์สายจันทร์ เพชรไพรินบุญญาธิกูล เพ็ญนภามูลน้อย
แพรเทียนทองโรหเวศ ภักจิรานูนนาแซง ภัทรฤทัยคล้ายเพชร ภาวัชยาหารสุริ ภาวินีอุทโย ภาวินันบุตรแก้ว มนทการตะแก้ว มลดาวลา มนทิราไสสอน มริวันทองบุญมา มาเต็มตาขุนโมก มิ่งขวัญเลิกมา มินทราคงนรินทร์ มุกประดับประดับจันทร์ มุทิตาเทศเรียน เมธานีกองราชา เมธินีบุญแสน ยลดากิติราช ยุพรัตน์กอกกกลาง ยุวลักษณ์ดวงมาลา รัชนีกรแสงโคตร ระวีวิทย์แก้วมา รัตนติยากรลชินลา รัตนาพรแดนสิริมา รีรารัตน์ศรีแสน ลภัสรดาสุรชาติ ลภัสรดาเสนานุรักษ์ ลลิตพัฒน์สงสกุล ลัคนาคำแก่นแก้ว ลิขสิทธิ์เกตวงศา วงศกรบรรณาลัย มณิดาดวงสิมมา วรทนสมบัติเจริญ วรัญญาทรงด้วงทุม วราณีราชพัฒน์ วราพรสิทธิวงศ์ วริศราภูลโชโภค วัชรพงศ์กันทวงศ์ วรรณำพรด้วงดุสัน วัสนาจันไทย วิชยาดาวงสุวรรณ วิทยาจันทวงศ์ วิภารัตน์ใยวัน วิลาวันพิมพันธ์ วิไลพาชินพว วิไลลักษณ์โถนารัตน์ วีระโรจน์เรืองอาจ มุทิกรเกียรตินอก สรัญญพรนนเทสา สรัญพรพรพิพัฒน์ สสิธรนารอง สสิประภามุ่งพาณิชย์ สสิพรแสงสว่าง สสิมาพรชัยสุวรรณ สศิวิมลอินมียืน ศาสตราบุญญาจันทร์ ศิยาการศิลาคม สิริกมลผลประสาท สิริพัฒน์จานเขื่อง สิริรัตน์ทองจันทร์ สิริลักษณ์เหล่าวงศา สุธิชาติจันอ่อน สุพนิดาอนุชาติ สโรชาดวงดี สายทานผลเอี่ยม สิทธิชัยชาญชิด สิทธิชัยพิมพการ สิริกัญญาซาสุด สิริกัญญาชาติมนตรี สุขิตาสวัสดี สุชาดาฤทธิประดิษฐ์ สุชานันทีรวานิชชา สุชาวดีจันทานี สุดารัตน์ลมสมบุตร สุตาพัฒน์ร่มวาปี สุทัศน์พุทธิเสน สุนิสาสมรัตน์ สุพรรณีบุญประกอบ สุภาวดีศรีบุรินทร์ สุริรัตน์สลางสิงห์ สุวพิมพ์พันงาม สุวิจักรชัยสุพิธนรักษ์ หนึ่งฤทัยทองอ้ม อธิตยาฝ้ายป่าน อนันต์กันหาจันทร์ อนุชิตแก่นจันทร์ อภิชยาเสนาโยธี อภิชยาอุปชา อภิรัตน์ศักดา อภิสิทธิ์เหล่านภากุล อรยาสุนา ออนอุมาการธนบัตร อริยบุตรแก้วปรีชากร อริสราปหุปภัย อริสาธัญญาหาร อัคเดชพื้นชมพู อังคณาพุทธสาย อัจฉริยพรสุนา อัญชนาพลสิทธิ์ อาคเนอินทคม อนุภาพเจีย อาริยาโกศินัน อิทธิพลยืนยง อาริรัตน์วงศ์สวัสดิ์ อิสริยาวงศ์พรหม อุษาจานโพ เอกราชกล่อมวง ไอรินสำเภา